สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ก็มีน้องใหม่นะคะ เข้าสวนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
เรามารุ้นกันนะคะว่าบอนสีตัวนี้จะสวยขนาดไหนค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งก็ยังไม่เห็นนะคะ ก็ว่าจะสวยงามขนาดไหน แต่ว่าเราเห็นพี่ละเอียดเขาโพสต์ไว้แล้วค่ะ เขาเอาให้ดูแล้วนะคะว่าต้นนี้นะคะ ได้มาจากการประกวดนะคะ และได้รางวัลนะคะ ของจังหวัดศรีนครศรีธรรมราชค่ะ ก็เราก็เลยอยากได้หนึ่งต้นนะคะ คุณพี่เขาก็เลยใจดีค่ะ แบ่งต้นนี้มาให้นะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าน้องจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เราจะตั้งเอาไว้เป็นแม่พันธุ์กันค่ะเพื่อนๆ อืม แพ็คกิ้งมาอย่างดีเลยนะคะ ยอมเสียตะกร้าสองใบกันเลยทีเดียวค่ะ เนี่ยแหละค่ะ การที่เราจะขายของอะนะคะ เราจะต้องทำแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าของเราอะ เอ่อ สั่งของเราในคราวต่อๆไป และเขาจะได้แนะนำลูกค้าใหม่ๆให้เราค่ะ อันนี้นะคะ นั่นไม่ใช่ดึงแบบนี้นะคะ คุณพี่ชายต้องตัดก่อนค่ะนะคะ ดึงซะเดี๋ยวต้นไม้ก็พัง <laughs> นะคะ นี่ก็เป็นการตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ นั่นเห็นไหมคะ ผูกทั่วไปหมดเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนเห็นแล้วนะคะ ยอดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเรายังไม่ทราบชื่อค่ะ คนขายก็ยังไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามขนาดไหนสมบูรณ์มากค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณคุณพี่ละเอียดมากนะคะ ที่อุตส่าห์แบ่งปันต้นนี้มาให้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เขามีดอกด้วยล่ะค่ะนะคะ อีกไม่นานนะคะ เขาก็ต้องมีนะคะ ต้นเล็กๆมาให้เรานะคะ และเราคงจะได้มาให้เพื่อนๆได้ชื่นชมความงามของเขาต่อไปนานๆนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขกับการปลูกบอนสีและต้นไม้ฟอกอากาศของเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ